พี่ก็เลยอยากจะไปหา
อ๋อ
ได้ยินอีเขาพูดว่า ตอนผู้กลับน่ะ เขาไม่ได้ไปส่งเลย
อ๋อ
สงสารปู่จน เดินทางไปคนเดียวไกลด้วย กว่าจะถึงกรุงเทพเลี้ยวไปทางใต้อีก
ค่ะ
กว่าจะถึงราชบุรีก็ไกล ตอนไปตอนนั้น
ค่ะ
พี่พาเขาไปไม่ถูกว่า หมู่บ้านปุ๊น่ะ พี่เคยไปครั้งหนึ่ง แต่คราวนี้ไปหาไม่เจอ
ค่ะ
ก็เลยได้ยินอีเขาพูดว่า เดี๋ยวคราวหลังก็จะพาไปเยี่ยมบ้างเนาะ
เอ
ว่าพี่อยากไป
อ
พี่คิดว่าเขาคงจะพาพี่ไปเลยคิดว่าจะไป หาปู่อยู่
ค่ะ
คิดไปคิดมาว่าอีเขากลับมาจากญี่ปุ่นคราวนี้แหละ ถ้าเขาคิดว่าเขาจะไปราชบุรี
ค่ะ
You know, you know, you know, I'm on a mission. Yeah, I know, I know, I know, you love the attention. But I don't, I don't, I don't do second guessing, yeah. You gotta work to call me your own. Ain't no doubt about it. Don't call me up.
เท่านั้นเลยเอาของใคร มาหลอก เราพอจะหลบหลบหลีกกันไปทัน แต่กับเธอ ฉันเดาผิด ไม่เคยจะคิดว่าเธอจะทำฉัน ที่จะแค้นสุดขีดสุดฤทธิ์สุดเดชว่าทำไม ต้องทำร้ายกันอย่างนี้เพราะรักสุดขีดสุดชีวิตสุดกูก็เลยโดนโดนนึกว่าเป็นคนดี
I don't wanna waste my time if you don't wanna do this right. If we gotta say goodbye, it's alright. I'll be just fine, so Tell me, tell me what's the move? I can't do this anymore. Need something new, new, new.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่จังหวัดราชบุรีนะคะ เราก็จะมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถานที่สำคัญที่หนึ่งของจังหวัดราชบุรีนะคะ ก็คือที่นี่เลย วัดมหาธาตุราชบุรี ก็มีชื่อเต็มว่าวัดมหาธาตุวรวิหารนะคะ ด้านในจะมีพระปรางนะคะ เป็นพระปราง สมัยทวาราวดีเลยนะคะ ชื่อ พระปรางทวาราวดีรัตนมหาชาติราชบุรีค่ะ จะเป็นศิลปะแบบทวาราวดีนะคะ จะงดงามมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไป สักการะพระด้านบนนะคะ วัดมหาธาตุวรวิหารนี้สร้างตั้งแต่สมัยทวาราวดี ราวพุทธศตวรรษที่ 15-16 ในยุคเดียวกันกับพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 แห่งอาณาจักรเขมร เดิมมีชื่อว่าวัดหน้าพระธาตุ เมื่อเข้ามาจากประตูวัดทางด้านทิศตะวันออก จะพบ วิหารหลวงตรงกึ่งกลาง และมีวิหารรายสี่หลังล้อมรอบ แต่ละหลังจะประดิษฐานองค์พระประธานที่แตกต่างจากที่อื่นๆ คือจะพบองค์พระสององค์ประทับนั่งหันหลังชนกัน ในวิหารหลวงนี้จะประดิษฐานพระมงคลบุรีหันหน้าไปทางทิศตะวันออก ส่วนด้านหลังคือพระศรีนักหันหน้าไปทางทิศตะวันตก เรียกว่าพระรักษาเมืองหรือพระระวังหน้าระวังหลัง มีความหมายคืออาราธนาให้พระท่านช่วยระวังรักษาเมืองให้รอดพ้นจากภัยพิบัติทุกทิศทุกทาง เดี๋ยวเราเดินเข้าไปนะคะ ด้านใน บริเวณรอบพระปรางนะคะ เป็นพระปรางเก่าแก่ อ๋อ งดงามมากเลย งดงามมากเลยค่ะ โอ้ย จะเห็นว่าจะมีสัญลักษณ์ของยุคทวาราวดีนะคะ คือมีธรรมจักรค่ะ เพราะว่าก็แสดงว่า สถานที่นี้ก็เป็นศิลปะที่ดั้งเดิมมาตั้งแต่ยุคทวาราวดีเลย คือก่อนกรุงศรีกรุงสุโขทัยอีกนะคะ ค่ะ นี่คือระฆังหินนะคะ เขาก็ให้เคาะระฆังได้นะคะ แล้วก็ข้างบนสามารถขึ้นได้นะคะ ขึ้นสักการะด้านบนได้นะคะ บันได 25 ขั้น แต่คุณครูไม่ไหวก็ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนะคะ ขึ้นบันได 25 ขั้นนะคะ เพื่อไปสักการะด้านบนนะคะ ตากล้องอย่าตกบันไดนะคะ ถ้าตกฉันช่วยไม่ทันนะคะ บริเวณนี้ก็จะประดิษฐานหลวงพ่อซึ่งมีอายุ1,000 ปีนะคะ ตั้งแต่สมัยทวารวดีเลยค่ะ ห้ามถ่ายรูปอะค่ะ เอาแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงสถานที่นี้เลยนะคะ ที่นี่เป็นที่สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดราชบุรีนะคะ ที่นี่คืออุทยานหินเขางู
I know how you're feeling, 'cause sometimes I be tight. Not
อุทยานหินเขางูตั้งอยู่ที่ตำบลเกาะพลับพลา อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนี่เอง เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสุดอันซีนของจังหวัดราชบุรี ห่างจากตัวเมืองเพียง 8 กิโลเมตร เป็นทะเลสาบที่ถูกโอบล้อมไปด้วยภูเขาหินปูน ซึ่งเคยเป็นแหล่งระเบิดหินมาก่อน ปัจจุบันนี้ทางจังหวัดก็ได้พัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามมากๆ มีสะพานเลียบทะเลสาบทอดยาว มีกิจกรรมมากมาย ทั้งเดินเล่นรอบเขา ชมถ้ำหลากหลาย ทั้งถ้ำฤาษี ถ้ำฝาโถ และถ้ำจีนจาม มีพระพุทธรูปสมัยทวารวดีแกะสลักหินที่ผนังถ้ำ
Can get crazy when something seems hazy. I know that I am getting better. I know how you're feeling, 'cause sometimes I be tight. Not tonight. You're gonna hear me Gonna dance it off goodbye. My love, can we drop this? Our time can't pass us by. This bond makes stronger just to be together.